ส่งจดหมายเขียนกลอนวาด
เขียนกลอนผู้มัน
ด้วย
โดนจ้าบอดพินสวยน่ารัก friendly ขี้เล่นทักไปเลย
คิดถึงแต่ไม่ถึงอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา Friendship Hi กับรายการจะบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะ ตึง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 เฮ้ยวันนี้พร้อมกันครั้งแรก
ตึง
แล้ว
ตั้งแต่ถ่ายมา
วันนี้มันต้องพร้อมกันอยู่แล้ว วันนี้ใส่เสื้อโทนสีเดียวกันด้วย
อ้า วก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามาอีกแล้วแขกรับเชิญของเรา เราใช้งานเขาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
ไม่คำเรียกร้องเยอะ
ใช่
อ่า
มากว่าพี่ซีคือแบบสุดยอดเป็นคนตลกเป็นคน
เอ
เออ
น่ารัก
อ
ก็คือพี่ซีนะคะวันนี้ที่มา
เออ เย้
วันนี้คือเราต้องบอกเลยว่าเราโชกโชนกันเรื่องสารพัดเรื่องกุ๊กกิ๊กในวัยเด็ก
อ่าความรักเจ้าเอ๋ย วันนี้เราก็เลยจะมาเมาส์
มาย้อนคืนความหลังสักนิดหนึ่งเนาะแต่เราจะบอกกันเป็นทางการก่อนว่าเรามีสปอนเซอร์แล้ว
เออมาย้อน
เขาเป็นแบรนด์ที่ดิฉันอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์มากไป บี ที เอส ทุกครั้งหรือไปไหนทุกครั้งคือจะต้องแบบอยากเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้
อยากขึ้นอยากขึ้นบอร์ดจังเลย
ทุกครั้งที่เราไปสยามแล้วเราหันไปมองข้างบนเรามีความใฝ่ฝันว่า อยากจะมีที่เล็กๆไว้ให้พวกเราอาจจะเป็นแบบตรงใกล้ๆข้อเงื่อนไขก็ได้ เป็นหน้าพวกคุณสี่คน
เฉลยยังอะแบรนด์อะไร
สีเขียวขนาดนี้
ขนาดนี้ก็ต้อง เอไอ
เอ ไอเอส
เอสห้าจี
ห้าจี ขอบคุณค่ะ
หนูอยากจะกราบตรงอกอย่างนี้
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห ลูกค้าต้องเพิ่มค่าโรงพยาบาลอะค่าโรงพยาบาลตอนนั้นอ่ะทีนี้เขาว่ามีสโลแกน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราจะมาพูดแบบธรรมดาบูบูไม่ได้ เรามีแบบว่านักแสดงโฆษณาอันดับหนึ่งของช่อง Friendship Hi ค่ะ
อ่า เออ ท่านหนึ่ง
ก็มีคนที่พากไปเรื่อยเหมือนกู เดี๋ยวจะให้คุณไนท์มองกล้องแล้วก็พูดสโลแกน ห้า สี่ สาม สอง เอ เอส ห้า จี เป็นเครือข่ายที่เร็วแรงอันดับหนึ่ง
ได้
ได้ได้เป๊ะเวอร์ซึ่ง เอ เอส ห้า จี เขาก็มีสมาร์ทโฟนแบบเยอะแยะมากมายนะฮะก็เป็นแบบว่าแบรนด์ดังทั่วโลก
อืมจริง แล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บ้าหรือเปล่า
เออบ้าน
กำแบงค์พันมีเงินทอน
จริง
อ่า
ไม่มันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยเพราะสมัยก่อนอะราคาคือแบบสูงมาก
แพงแพงมาก
โอ้แพงมากจะบอกว่าอิจฉาเด็กสมัยนี้มาก
เออ ใช
เพราะว่าเอาจริงๆบ้าราคาสมาร์ทโฟนมันดีมาก
่
สมัยก่อนนะอ่ะง่ายๆเลยรุ่นพ่อ
ที่มันไม่มีอะไรเลยที่
เออ
ใช่
เล่นได้แต่เกมเกมงู
ต้องแบบเป็นเสา
ใช่
ฉันบอกเลยโทรศัพท์เครื่องแรกของฉันคือ พี ซี ที งงดิใครดูอะงงดิ พี ซี ที คืออะไร
เด็กเกิดสองพันน่ะ งงแล้ว
เอองงแล้ว
<laughs> ก็คือโทรศัพท์จาก เอ เอส ห้า จี เนี่ยก็คือมีทุกแบรนด์ดังแล้วดีทุกรุ่นตอบโจทย์ทุกการใช้งานมากๆอืม
อ่ามันเป๊ะปังซึ่งมันเลิศมันปัวมันยั่วมัน
เออ
เฮ้ย
พอหรือยัง
สับ
นั่นน่ะสิแต่คือเอาจริงๆ topic ในวันนี้ที่เราจะมาเมาส์กันก็คือสารพัดเรื่องกุ๊กกิ๊กในวัยเด็กในวัยที่แบบเราจีบผู้ชายหรือ
อืม เอ
ใช
ว่าผู้ชายมา
่
อ
จีบเรา
เอ
ใช่
หรือว่าเออ
อ
เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีแบบ ห้า จี คือพวกเราอ่ะทันตั้งแต่ยุค
อ่า
สอง จี เลย คือเป็นยุคที่เรารู้สึกว่าการที่จะโทรหาคนคนหนึ่งหรือการส่ง
ใช่ใช่
เอ็ม เอส เอ็น หาคนคนหนึ่งนั้น
เออ
กูนั่งรถเมล์ไปคุยกับเขาหน้าบ้าน
ง่ายกว่า
ยังจะไวกว่า
จริง
ซึ่งตอนนี้ก็คือเขามี ห้าจี มาแล้ว มันเร็วแรงสะใจมากๆ คือหลายๆคนอาจจะยังสับสนอยู่ว่า ก็ใช้ สี่จี อยู่มันก็โอเคแล้วหรือเปล่า
เออ
อืม
จะบอกว่า ห้าจี ราคาแทบไม่ต่างกับ สี่จี เลย เพราะฉะนั้นก็ปัดไปใช้
ไม่ต่างจริง
ห้าจี เลย เพราะว่าเร็วแรงสะใจจริงๆ ทีนี้เล่าย้อนกลับไป คือเราก็เป็นเด็กที่บ้านก็ไม่ได้รวยมาก การที่จะมีมือถือหนึ่งเครื่องมันต้องแบบใช้ความพยายามในการเก็บเงิน ซึ่งจริงๆมือถือเครื่องแรกอะแม่ซื้อให้ แต่ว่าเด็กมากๆคือประมาณประถมอะอันนั้นก็จะเป็นมือถือที่แบบทำอะไรไม่ได้เลย get ปะถ้าหลังจากวันนั้นมา
เออ
แล้วก็เป็นยุคที่ทุกคนเริ่มมี บี บี
อ่า
เริ่มมี
เออ
มือถือลำโพง สิบหก อัน
อ่า
แล้วคือช่วงนั้นอะมันแบบว่า touch screen กำลังมา
อ่า
กูก็จะต้องกดด้วย แล้วกูต้อง touch screen ด้วย หน้าจอกูต้อง
เออ
flip กูต้องมีทุกอย่างสมัยก่อนนะกว่าฉันจะเก็บเงินได้อะมือถือเครื่องแรกที่เก็บเงินซื้อเองในราคา
ต้องมีทุกอย่าง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจำได้ว่าเก็บหอมรอมริบแบบว่าเอาใส่กระปุกอะไรเงี้ย แล้วก็แม่พาหนูไปซื้อมือถือหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไปซื้อนะคะ รุ่นแรกเลยก็จะเป็น Oppo
อืม
กล้องคือปลอมสะบัด ถ่ายปุ๊บคือใคร
ไม่ถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บเอาปะ
เออ
ไม่พูดภาษาไทยแล้ว
อ่า
มันจริงจ้า
สมัยนั้นคือตาดำนะซอแฟงโนโมเทียนะ
เออ
อ่า สมัยก่อนเราต้องเก็บเงินซื้อเองใช่ไหม แต่สมัยเนี้ยมือ เอ ไอ เอส อะโทรศัพท์ราคาดีมาก คือตอนนี้อิจฉาทุกคนมาก เพราะว่าอย่างเช่นเราเข้าไปใน เอ ไอ เอส ใช่ป่ะ ช็อปเขาก็จะมีมือถือให้เลือกแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยไออย่างวันนี้ของเราก็จะถือมาเป็นตัวนี้นะคะ Redmi สิบห้าจีอันเนี้ยคือมีให้เลือกทั้ง
อ่า
หกสิบสี่กิกะไบต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ แล้วก็ตัวนี้คือเป็น ห้าจี Hot Deal ราคาดีแบบดีมากอ่ะราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่บาท
เฮ้ย
เออ
บ้าหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ไม่พอนะจ๊ะ ส่วนลดสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาท
ฟรีปะเนี่ยเขาแจกหรือเปล่าอันนี้เขาแจกหรือเปล่า
ที่สำคัญไม่มีค่าบริการล่วงหน้าด้วย แล้วก็คือเน็ตแบบจุกๆไปเลย แปดสิบกิกะไบต์ต่อเนื่องไม่อั้น สาม เมกไปเลยโทรฟรีทุกเครือข่าย สามร้อย บาท สามารถหาซื้อได้ที่ เอ ไอ เอส เท่านั้นพร้อมแพ็กเกจด้วยนะคะทุกคนก็คือมี
สุดปาก
ห้าจี แล้วมือถือก็ต้องปังทีนี้เข้าเรื่องต่อ สมมติว่าเรามีมือถือแล้วใช่ไหมสมัยก่อนนะทุกคนมันไม่มีไลน์ช่วงนั้น
อ่ะ
Facebook ก็เริ่มมาแล้ว แต่ช่วงนั้นมันเป็นยุคไฮไฟ
อ่ะ
ชื่อไฟฟ้าอะไรจำได้ปะ
ไออิสตูอีโมฟีนจ้ะ
นี่เหม่งน้อยไอด้า
เอา
เหม่งน้อยไอด้า
กูชื่ออะไรปะ ซี เอ็ม ซี
ไม่มีไม่ได้เล่น
เออ
วาย สามสิบ ห้า จี
ขอ feel ขอย้อนกลับไปนึงก่อนที่จะมาไฮไฟอีกนะ
ช่วย
สมัยก่อนก่อนที่แบบยังมีมือถือแค่โทรเข้าโทรออกอะ่ะ ฉันส่งจดหมายจ้ะ ทีเนี้ยเราเล่าก่อนว่าเราอะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหม แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพื่อนคบทอมอะฉันก็ต้องคบด้วย
อ่า อ่า
ไปจีบรุ่นพี่ทอมอะไรก็โทรคุยกันแล้วทีเนี้ยสมัยก่อนอะโอ้โหค่าโทรอะ
เออใช่
แพงแพง
แพงม
สมัยก่อนค่าโทรแพ
แพง
ากไม่แต่ซื้อเองคือค่าโทรฟรีสอง
ง อ่าใช่
อ่า
บาท
เพราะตอนนี้เขามีโปร
ใช่ใช่ใช่
มีโปร
พร้อมแพ็ก
ใช่
ด้วย
เกจ
อ่ะ
เด็กๆมันน่าใช้
ทีนี้เราก็ต้องโทรฟรีใช่ป่ะคือโทรทั้งคืนแล้วเมื่อก่อนเป็นอะไรต้องประชุมสายกับเพื่อน
เฮ้ย อันนี้เรื่องจริงจริง
โอ้ยอันนี้เรื่องจริง
พูดเลยนะอีเจนเพื่อนอีกคนในกลุ่ม อ่ะมีแฟนคบกันมาเป็นปีกูประชุมสายกับมันทุกวัน
ทำไม
ทำไม เป็นชั่วโมงประชุมสายแล้วเราก็คือจะมีการแบบส่งจดหมายเขียนกลอนวาด
สุนทรภู่ปะเนี่ย
กลอนจ้าคำคมมาจ้าคำคมมาจ้า
ในเน็ต
ไม่เมาเหล้าแต่เรานั้นเมารัก
มันจะมีไอ้นี่สุนทรภู่คูกวีขี่
ขีขี
ขี่อะไรอ่ะ
อ่ะทีนี้หลังจากที่เราส่งจดหมายปุ๊บแล้วก็มาโทรเข้าโทรออกโทรฟรีแล้วปุ๊บ High Five เอ็ม เอสเอ็นฉันเคยอกหักจาก
เออค่ะ
เอ็ม เอส เอ็น เพราะว่าคนที่ฉันชอบนั้นตั้งชื่อ เอ็ม เอส เอ็น คู่กับผู้หญิงคนอื่น
โอ้
เอ้
เอา
อ่าคนคนนั้นคือเพื่อนอีพีออสค่ะ
ย
เรารู้ตัวต้นเรื่องแหละ
โอเครู้แล้ว
อ่าใช่ก็คือตามจีบผู้ชายคือสมัยนั้นนะด้วยความที่มันไม่มีอะไรเลยใช่ปะคือสมัยเนี้ยอย่างเช่นเราหันไปมองหน้าเขาปุ๊บเราอาจจะตามได้ว่าเขาเช็คอินที่เดียวกับเราหรือเปล่า
อ่า
อ่า
สมัยก่อนคือไม่คือฉันต้องเดินไปแล้วก็ขอเบอร์เขาไปส่อง
จริง
Facebook เขาซึ่งตอนนั้นก็คือคนไม่ค่อยเล่น Facebook ก็คือคุยกันใน เอ็ม เอส เอ็น แล้ว เอ็ม เอส เอ็น น่ะมึงเวลาพิมพ์คุยอ่ะเขาไม่พิมพ์กันเป็นประโยคนะเขาเป็นคำจ้าแบบว่าว่า ไง มึง
แล้วนอกจากที่จะเป็นคุยอย่างนั้นแล้ว มันจะต้องเป็นโหลดตัวติ๊กเกอร์ที่มันดึง
ใช
เออ
คุยลำบาก
่ เอ็ม เอส เอ็น แล้วมันต้องพับดาวหรือเปล่า
เอ้ย
อุ้ย
แต่ช่วงนั้นคือทุกคนแบบตั้งใจกันพับดาวมากแล้วก็ให้เขาอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยเออ
ต้องไปซื้อกระดาษที่ร้านตองห้าเคยไป
ใช่
เคย
ห้าห้าห้า
มึงมึงรวยนะมันมันแพงนะร้านนั้นน่ะ
เอ้ย มันแพงแล้วนะ
ตองห้าคือแพงมากเดินเข้าไปคือจะร้องไห้กระดาษอะไรแพงขนาดนี้
โอเค ต้องซื้อแบบซองมันมีซองให้ด้วยมีกระดาษพับดาวที่เขาเป็นกระดาษ
ใช่ใช่
เออ
ที่
ยาวๆมาให้
เออ
เป็นกระดาษยาวๆอย่างนี้เป็นเหมือน
เลย
เออสำ
แบบแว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 บ
สำเร็จรูปไงของเราซื้อมาเองเราก็ตัดเอง
เอาเหรอ
ใช่ค่ะของฉันชื่อร้านปกรณ์อยู่หน้าโรงเรียนสตรีบูรณาวิทย์
ค่ะ
เอ็ม เอส เอ็น แล้วตอนนั้น
อืม
ไฮไฟ อย่างที่บอก ไฮไฟ มันสนุกตรงที่ว่าใครที่เป็นสายศิลป์เด็กอาร์ตคือแบบต้องแต่ง
ต้องต้องแต่ง
กูพูดเลยนะว่ากูขยันมากสมัยก่อนอ่ะมันจะไม่ได้แต่งแบบกดเลือกสีได้เลยคือมันต้องมีการเข้าไปแล้วก็แก้ไขแล้วก็มีโค้ดโค้ดเราสามารถ search หาได้ตาม Google ว่าแบบ
โค้ดเปลี่ยนสีโค้ดเปลี่ยนฟอนต์โค้ดตัวเด้ง
พูดเลยนะกูเคยแต่งไฮไฟตามพี่ออส
เอออันนี้คือหู
สมัยตั้งแต่แบบ
จุดเริ่มต้น
ใช่ไปตั้งไฮไฟตามเพราะว่าตอนนั้นก็คือชอบเพื่อนเขาอย่างที่บอกใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็คือเออคนนี้เขาเป็นนักร้องก็เลยเข้าไปส่องไฮไฟซะหน่อยอุ้ยไฮไฟเท่คือตอนนั้นอะไฮไฟอะมันก็จะแบบพริตตี้รองเท้าแตะมันก็ต้องแบบนีออนแล้วคนก็ต้องแบบ
อ่า
อ่ะ
เขาก็จะเป็นกิฟเป็นกิฟ
แป๊บนึง มึงจะกิฟเดียวไม่ต้องแบบ
สมัยเนี้ยมันมีบูมเมอแรงใช่ปะสมัยก่อนคือต้องกิฟค่ะ
ใช่ ต้องกิฟเราต้องทำเองด้วยนะ
อ่าหนึ่งสองสาม
ไอพีเราต้องทำเอง
ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อนข้างจำเจเราโพสอย่างเงี้ยบ่อยแล้วพอไปดูไฮไฟพี่ออสปุ๊บสีดำหมดเลยตรงขอบเนี้ยคือมันจะตั้งได้ใช่ไหมแบบจะตั้งเป็นรูปเราทั้งหมดหนึ่งร้อยรูปไปเรียงอยู่อย่างเงี้ยเป็นมือหลังหรือมึงจะตั้งเป็นแบบว่ามุมนึงอะไรเงี้ยแล้วพี่ออสอะตอนนั้นเขามีแฟนอยู่แฟนเขาก็น่ารักมาก
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็ถ่ายกันอย่างงี้ใช่ปะสมัยนั้นต้องแบบ
อ่า
กล้องหลังแบบนี้
ต้องเห็นในกระจกก่อนเราก็ถ่าย
ใช่ถูกแต่สมัยเนี้ยมึง Redmi ห้าจี อันนี้มันกล้องสวยแล้วก็แบบว่าจอใหญ่มากดูดิจอกว้างมากคือดูแล้วแบบสะใจอะไรแบบนี้อ่ะ
เออใช่ หาไม่เจอ
อ่ะหนึ่งอ่ะ
เอาหนึ่งเอา
กูเสียใจว่ะ
เกลียดว่ะ
กูว่า
ถ่ายกันสองคนนี่คือภาพจาก
มันจะต้องเนี้ย
Redmi สิบ ห้าจี นะคะ รวดเร็วทันใจหน้าจอใหญ่สะใจสุดๆ ที่เราถ่ายคู่กับแฟนใช่ปะแล้วก็คือแบบเป็นแค่มุมอะแล้วก็เฟดมาเป็นสีดำหมดเลยเว้ย แล้วเข้าปุ๊บมีเพลง มึงคิดฮอต
บอดี้แลม
บอดี้สแลมกูรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้มันโคตรเท่เลยว่ะ
เออ
มึงแต่งตามเลย กูทำเหมือนกันเป๊ะ ตรงนี้เป็นหน้ากูอย่างงี้ อย่างงี้เลย แล้วก็เข้าปุ๊บ เหมือนกันเป๊ะ อ่ะนั่นแหละเราก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะจีบผู้ชายผ่านไฮไฟว์
แต่งไฮไฟตามในวันนั้นจนมาเป็นอาคิมิโนโตะในวัน
แอะ
เป็นคนเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็ตัดคลิปให้ในวัน
นี้
โอเค
นี้
อ้าวเข้ากรมแรงงานเฉยเลย
เข้ากรมแรงงานอ่ะทีนี้ไปของคนอื่นต่อ
อ่ะ อ่ะมาต่อที่ในละกันเริ่มจากสมัยที่ไม่มีโทรศัพท์เลยละกัน
อ่ะ
ไม่มีโทรศัพท์เลยคือเราจะต้องดูแลว่าเขาเรียนวิชาอะไร
อืม
อ่า
อ่าเคยดูกันไหมแบบว่า
กูดู
อีเนี่ยมันเข้าไปในห้องปกครองไม่เอาตารางสอนเขามาค่ะ
อะไรสมัยตอนมหนึ่งเป็นเหมือนแบบรองหัวหน้าห้องแล้วทีเนี้ยแบบวันไหนหัวหน้าห้องไม่มาหรือแบบกูแบบไม่เป็นไรมึงกูอาสาไปเองเพราะกูจะไปเอาตารางสอนของ
โอ้โ
เออของคนที่ของ
ของคนอื่น
ห
ของพี่มห้าอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เราชอบจะได้ดูว่าแบบ
ตึกไหน
เราตึกไหนแล้วเราจะได้เจอมีโอกาสเจอกันไหม
เจอกันไหม
เออคือมันจะต้องมีความอย่างนั้นนิดนึง
อย่างงี้
รู้บ้างนิดน้อย แต่ว่านี่คือไม่มีไม่ถึงกับขั้นมีตารางสอบ
ของกูเอาดีป้าของกูดู stalker ไปหน่อย
คือต้องรอเจอที่โรงเรียนเท่านั้นนะ คือแต่ก่อนอันนี้ก็คือไม่ได้เล่นไฮไฟด้วยคือ
อืม
เออทำไมถึงไม่เล่นอ่ะตอนนั้นนะเพื่อนไม่เล่นเหรอ
อุ้ยมึงมึง หาเรื่องก็จะพ่อแม่อย่างเงี้ยคือจำกัดเวลาเล่นเน็ตมากๆแล้วจำกัดว่าเราเล่นอะไรได้บ้าง ก็คือเราเราไม่ได้เล่นไฮไฟต้องรอเจอที่โรงเรียนหรือว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะต้องส่ง Post-it เขียน
อ่า
Post-it แล้วก็คือถ้าไม่ไปฝากให้แบบเออเอาไปให้ให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือต้องไปแปะที่โต๊ะเรียนเขา
เออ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 
แต่ก่อนต้องเขียนเป็นเนื้อเพลงจะมียุคหนึ่งที่เด็กราชินีคือต้องพกสมุดเนื้อเพลงเลย
เฮ้ยใช่
เลือกเลยวันนี้จะเขียนเพลงอะไรให้เขาจะเขียนท่อนไหนให้เขา
จะเอาท่อนไหน แล้วแบบว่าศิลปินท่านหนึ่งคือมีทุกเพลงของเขาอ่ะ
ใช่
ใช่
ต้องแบบวงเคลียร์สมัยนั้น
เอ
ใช่
มอต้นคือกูต้องสะสมกระดาษน่ารักน่ารักกระดาษซาริโอหรือกระดาษอะไรเงี้ยคือต้องเขียนแบบ
อ
บ้านรวยวะ
มึงรวยเนาะ
เรียนคือเราต้องเอาแบบกระดาษมาแลกกันที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของใครน่ารักก็คือเรามีการซื้อขายแผ่นละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
ช้า
อุ้ยแพงนะเอาด
เฮ้ย
มึงีขายโพลารอยด์กันด้วยอาจจะเป็นวันสำคัญวันกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยคนที่มีโพลารอยด์จะขายแผ่นละยี่สิบห้าบาท
หู
ในยุคนั้นแพงนะ
การรวยเลย
มันทุนมันก็แพงไงแผ่นละยี่สิบอยู่แล้วตอนนั้นอะเอออ่ะแล้วก็ยุคยังไม่มีโทรศัพท์ต่อก็คือเป็น
อ๋อเหรอ
เอ็ม เอส เอ็น เหมือนกันมึงคือกูเป็นคนที่โง่ไอทีมากแล้วกูพิมพ์ช้ามากแล้วเพื่อนชอบรวมแชทเพื่อนชอบรวมกลุ่มแชทกันกูก็คือกำลังจะจิ้มเพื่อนเปลี่ยนเรื่องคือเวลาแบบว่าคุยงานกันอะไรเงี้ยก็คือกูก็เวลา
อืม เออ
on น้อยอยู่แล้วด้วยแล้วกูต้องมานั่งค่อยๆหาแบบตัวนี้มันอยู่ไหนวะแล้วกูก็ค่อยๆกดเงี้ยจนกระทั่งมีสมาร์ทโฟนเครื่องแรก
เออ
Samsung Candy ปอกสีเหลืองเป็นวันจันทร์ปอกสีเหลืองเพราะแต่ก่อนอะกูชอบสีเหลืองมากเพราะกูคิดว่าตัวเองเกิดวันจันทร์มาโดยตลอด
อ่า
อ่า
เกิดวันเสาร์
จำผิดมา
เป็นเลนนี่เหรอ
สรุปเกิดวัน
ถูกอย่าง อาทิตย์ เราเป็นสาวกซัมซุงแต่ตอนนั้น ยันตอนนี้ก็ยังใช้ซัม
เอ้
เอ
ซุงอยู่
ย
อ
ซึ่ง เอ ไอ เอส เนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจโปรเนี่ยของซัมซุงเหมือนกัน
อ่ะ
เออ
Samsung Galaxy เอ สิบสาม
เมื่อกี้เหมือนลอยมาเลยอะมึง
จริง Samsung Galaxy เอ สิบสาม ห้าจี นะคะเริ่มต้นที่ราคา
เฮ้ย
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ว้าว
เฮ้ย
มึงรู้ไหมใครพรีเซนเตอร์พี่ออฟ
เฮ้ยเออนี่ใช่
เกิดทุกคนงงนะคะก็คือจริงๆแล้วมีแต่คนทักว่าพี่ออสหน้าเหมือนนิชคุณ
ซึ่งมันสามารถที่จะเราเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อเองไม่ต้องแบบหนูหนูจะทำเกรดให้ดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่เชิดแล้วก็เก็บเงินซื้อเองได้เลยนะคะ
เออ
แล้วที่สำคัญคือเขามีถึง สาม กล้อง คือกล้องก็ไม่โบโบเบ
โอ้
ว่ะ
เบ้นะแล้วความชัดเนี่ย
เฮ้ย
ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็น ห้าจี ที่ถูกใจสาย ไอ จี มาก
เออ
ต้องลองกล้องนะ
เออ
<laughs> มาเราถ่ายรูปคู่กันดีกว่า
เออ เออเออ
อ่าโอเคแล้วมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้คู่กันไปแล้ว
นั้นเออ
เออ
เออ
แอปแต่งรูปใดๆคือไม่ต้องเข้า
ถ่ายปืนโพสต์ลงไอจี
ใช่ แล้วคือรูปทรงเขาสวยนะ เอาจริงๆ ดูมินิ
ใช่สวยมาก
สวยสวยสวย
มอลพกง่ายมากนะคะ Samsung Galaxy เอ สิบสาม ห้าจี
เออเออ
เออ
ที่เมื่อกี้เรามีสมาร์ทโฟนแล้ว พอหยุดใช้อันนี้ไปเราก็ใช้ บี บี เราต้องมี Sleep with Hi เราก็ต้องมี
ใช่
โอที
โอ ทีดับเบิล
ดับเบิลยู
โอ้ยไม่ได้เล่นบีบีอ่ะคนไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเอา
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แต่หนูหนูเล่น
เพื่อนบูลลี่เหรอ
นี่นะเธอบูลลี่นะ
หนูก็เล่นแป๊บเดียวหนูใช้บีบีต่อจากแม่ด้วยใช้แค่แป๊บเดียวเพราะตอนนั้นยังไม่มี
บีบี
กูใช้
เงิน
บีบี
จริง
ซื้อ
สมัยนั้นแพง
แพงมาก
แพงแพง
มาก
นี่ใช้บี
มาก
บี Curve ซื้อต่อมาในราคา
ๆเอ้ย
สองพันห้าร้อย บาท
ใช้ บี บี Bow อ่ะ
พินของกูคือ สองแปด
โห
สี่ บี ห้าศูนย์
ไม่รู้แต่กูต้อง
จำได้ไงวะ
แป๊บนึงนะ
ต้องมีบอร์ดพินสวยน่ารัก friendly ขี้เล่นทักไปเลย นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วมีโทรศัพท์บ้านจำได้เลยว่าปีห้าสี่เป็นปีน้ำท่วมแล้วเราก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออ
ตอนนั้นก็คือเหมือนแอบกุ๊กกิ๊กกับรุ่นพี่ทอมเราก็คือมีความคิดถึงกันนั่นแหละพ่อแม่ไม่อยู่บ้านตอนนั้นคืออยู่กับพี่เลี้ยงอย่างเดียว
เออ
อืม
เพราะว่าพ่อแม่คือต้องทำงานก็ออกไปจากโซนน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ทิ้งเราไว้กับพี่เลี้ยงที่บ้านเราก็ใช้โทรศัพท์บ้านโทรเช้าโทรเย็นโทรเช้าโทรเย็นแล้วเราไม่รู้ว่าโทรศัพท์บ้านโทรเข้าโทรศัพท์บ้านอะถูกแต่ถ้าโทรศัพท์บ้านโทรเข้ามือถือเท่านั้นแหละโดนหลายพันมากแม่กูกลับบ้านมาแล้วก็คือแบบทำไมค่าโทรแพงแล้วเขาก็เลยไปขอแบบขอ
มือถือ
อ่าประวัติประวัติ
ว่าเราโทรหาเบอร์ไหน อืม
เราขอมองนิดนึงนะว่าว่าสมัยก่อนอะโทรศัพท์บ้านอะการจะคุยอะโทรศัพท์บ้านอะมันจะอยู่กลางบ้าน
มันอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างแล้วกูอะอยู่ตรงไอ้นี่บันไดบ้านนั่งตรงบันไดแล้วก็นั่งคุยอย่างเงี้ยแล้วมึงจะคุยแบบรักนะจุ๊บจุ๊บอะอีดอกคนแก่ตามบ้านเลยก็แบบรักนะ
อ่า
เดี๋ยวแม่ได้ยินแม่ก็ไม่ให้มีแฟนอย่างเงี้ย
ประสบการณ์ของไนก็จบละประมาณนี้แล้วเราก็คือเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนแล้วปกติ
อืม
ของพี่อ่ะก็เป็นเหมือนทุกๆคนเช่นแบบว่าส่งจดหมาย
อ่า
อ่า
แล้วก็ชอบรุ่นพี่ทอมเหมือนกันเพราะว่าอยู่โรงเรียนแบบหญิงล้วน
เออ
อืม
ตลกมากเฮียถ้าเล่าไปไม่รู้พี่เขาจำได้ไหมแบบว่ากูอะชอบบี้เดอะสตาร์มาก
ใครๆก็ต้องชอบปะ
เออเออ love I need
ยุคนั้น
ไม่เออนะเป็นภาพ
somebody love
Stray Kids ขึ้นมานะ
เป็นภาพสเตคิด
มึงแล้วแบบว่าพี่เขาอ่ะหน้าเหมือนพี่เดอะสตาร์
อ๋อ
หล่อ
เหมือนเลยกูก็เลยรู้สึกว่าแบบอุ้ยน่ารักอ่ะอย่างเงี้ยไปชอบเขาแต่เขาก็
อ่ะ
เออ
ไม่รู้นะเราก็จะแบบว่าซื้อขนมแล้วให้เพื่อนอะ
อืม
ไปให้ติดโพสต์อิทแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างงี้วันวาเลนไทน์ก็ดาวกระดา
เออ เออ
ษนั่งพับโอ๊ยแบบเขาต้องแบบประทับใจได้เลยแล้วก็ฝากเพื่อนไปอีกเราไม่กล้าแบบแสดงตัวตนแล้วเพื่อนบอกได้ได้แต่เหมือนมันคงลืมแหละมันคงแบบว่ายุ่งยุ่งอ่ะแบบวานกูอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็วางไว้ที่หัวโต๊ะหัวโต๊ะแบบเรียนเราก็คิดว่าเราฝากเพื่อนไปแล้วน่าจะถึงเขาแล้วเรากลับบ้านไปเราก็แบบ
เออ เขาจะ
เอ้ ย
เขาจะต้องรู้ชอบแน่นอนเดี๋ยวมันขึ้นมาโรงเรียนอ้าวทำไม โถกูยังอยู่ตรงนี้ มันก็อ้าวขอโทษทีมึงกูยุ่งกูลืมเอาไปให้คิดถึงแต่ไม่ถึงอันนี้คือเรื่องจริงของฉันสุดท้ายก็เอากลับบ้านสุดท้ายก็ไม่ได้ให้
โอ้
เอ็นดูอ่ะ
มันไม่หายไปอ่ะ
ไปงานส่งหวังกันแล้วมโนอยู่ปะ
มโนอยู่ตัวนี้เรายังมโนอยู่
มโนอยู่นะ แต่ช่วงนั้นอ่ะพี่ก็อินกับเพลงนะเป็นป้าแบบว่าฟังโฟร์แชร์อะไรอย่างเงี้ย
ผิดลิขสิทธิ์
ไม่แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้
กูก็โหลดไม่ใช่อะไร
แต่ตอนนั้นเราไม่รู้จริงว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันผิดลิขสิทธิ์
บางคนอ่ะเขามีมือถือที่ไม่สามารถแบบโหลดเพลงได้อ่ะแต่มันก็จะมีแอปหนึ่งป้าที่สามารถจะ
อืม
บลูทูธ
บลูทูธแต่ก่อนส่ง
เออ
บลูทูธ
ที่ที่ที่จะส่ง
ใช่จะบอกว่ายังดีนะพี่ซีส่งบลูทูธเพลงกูส่งหนังโป๊
บลูทูธ
มึงกูก็ส่ง อันนี้ขอแทรกนิดนึงนะสมัยก่อนอ่ะเวลาที่เราจะดูอะไรอ่ะบีบีมันจะขึ้น
อ่า
ว่าเราอ่ะกำลังฟังเพลงอะไรดูคลิปอะไรอยู่กูดูคลิปโป๊
มันจะขึ้นเป็นชื่อ
แล้วขึ้น status เลย
เพราะกูไม่ตั้ง
โหคนน่ะ มึงดูอะไรอะตู่มึงดูอะไรไม่มึงกูแค่ตั้งชื่อหลอกเฉย
เออ
เออสมัยนั้นน่ะมันก็ต้องฟังโฟร์แชร์กันแล้วก็จะชอบแบบว่าแลกเปลี่ยนเพลงแล้วเวลาแบบเราอินอินอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากจะส่งเพลงไปให้เขายุคนั้นก็เป็นยุคแบบไฮไฟเพราะฉะนั้นเราก็จะไปแบบแนบลิงก์แล้วก็มีแบบประโยคสองประโยคในเพลงตอนนั้นฟังอะไรวะโซฟาอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ในจินตนาอ่ะพอเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออ อืม เออ
นิดนึงแบบมโนไปเองถามว่าเขาได้ฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก
เออ เออ
ตอนนั้นก็คือเป็นความรักแบบเด็กๆแหละเออแล้วยิ่งแบบโทรศัพท์อ่ะพี่เป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากเว้ยช่วงนั้นอ่ะรู้สึกว่าจะใช้แบบมือสองของแม่อีกทีอ่ะ
อืมอืม อืม
เออใช่นี่ก็เป็น
แม่ก็เป็นมือสองแล้วแม่ก็ส่งต่อให้เราเป็นมือสามมือสี่เข้าใจปะแบตมันก็จะเสื่อมไวอ่ะ
เออ
อ่า
กูนี่ก็คือชอบแบบพกแบตสำรองแบบก้อนใหญ่ๆแบกไปโรงเรียนแบบทุกวันคือแบบไหล่กูแทบทรุดอะแต่ว่า
เออ
ยังไง
ทำไม เครื่องนี้ เครื่องเนี้ยน้องๆไม่ต้องเป็นแบบนั้นแล้วเหมือนพี่ในอดีต
ว่าเรามีอะไรคะ
เพราะว่าเรามี Oppo เอ เจ็ดเจ็ด ค่ะ เออชาร์จไว สามสิบสาม โวลต์ ชาร์จเต็มในแค่ หกสิบแปด นาที
บ้าบอ
บ้าบอ
แถมตัวนี้นะยังรองรับ ห้าจี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
เออ
และน้องๆที่เปิดเบอร์ใหม่ทางช่องทางออนไลน์เขาแถมหูฟังบลูทูธฟรี
สุดยอดมันเลิกไปซื้อมันสับมัน ว่านายมันโคตรจ้าบเลยเว้ย
และในส่วนของราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวนานสามสิบหก เดือน
อ่า
เพราะว่าแบบ ห้าจี ไง
เอ
อ่
เอ
อ
อแบต
า
เร็ว
จุด้วยไง
อ่า เอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลย
อ่ะมาต่อที่ดิฉันตอนเด็กๆอ่ะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับอะไรกับใครเว้ยแบบไม่จีบผู้ชายไม่อยากมีแฟนมึง
เพื่อนไม่ชอบ
ไม่เอาไม่เอาไม่ตอนเด็กๆดิเหมือนกูถูกปลูกฝังเว้ยเหมือนเอา
เพื่อนไม่โอเค
อ๋อ
จริงๆตอนทุกวันนี้เหมือนโดนเก็บกดตั้งแต่เด็กอะที่ตอนนี้เลยสะบัดเลยเออ
อืม <laughs> สะบัดเลย
เออแต่ว่าแบบตอนเด็กๆคือโดนปลูกฝังว่าแบบอย่ามีแฟนมีแฟนใช่ไหมเป็นผู้ชายคบแล้วเดี๋ยวท้องไม่ได้รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันท้องแต่รู้แค่ว่าเดี๋ยวมีแฟนเป็นผู้ชายฉันต้องท้องเหมือนพอเข้าไปอยู่วิไลนาฏศิลป์ใช่ปะล่ะแล้วแบบเออผู้ชายมันก็น้อยด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราแบบใจเต้นแรงคือผู้ทอม
อ่า
เป็นแบบว่าเป็นรุ่นพี่รู้สึกว่าทอมมันก็ไม่น่าเป็นอะไรเปล่า
ไม่น่าทองเปล่า
ใช่อยากจีบแบบเขาคนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือน stalker มากคือกูจะต้องไปนั่งแบบว่าเอาตารางเรียนของเขาตารางสอน
ตารางเรียน อันนี้น่ากลัวจริงนะ
น่ากลัวมากจริงๆอย่าไปทำตามนะ
ทุกคนอย่าทำตามนะฮะ
อย่าไปทำตามนะแล้วคือแบบทุกครั้งกูจะอยากไปเข้าแถวหน้าเสาธงมากเพราะว่าทุกครั้งอะเขาจะให้ยืนเป็นมอ่ะมหกห้องหนึ่งลุกขึ้นก่อนแล้วกูจะต้องหันไปดูพี่เขาในการที่พี่เขาเดินขึ้นเรียนอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
แค่นั้นคือมีความสุขมากแล้วก็อีกหนึ่ง step ที่แบบกูเป็น stalker กูอะไปดูหนังสือรุ่นคือหนังสือรุ่นอะมันจะมีทุกปีใช่ปะแล้วมันก็จะมีที่อยู่และเบอร์
โอเค
มึงคือกู
หนังสือรุ่นน่ะตัวน่ากลัวเลยเอาจริง
ใช่แล้วแล้วเสร็จแล้วอ่ะกูแบบจดเบอร์เขามาเมมเบอร์ไว้ใช่ปะเสร็จแล้วก็แบบโทรไป
จริง
<laughs> โทรไปแบบประมาณว่าแบบใช่พี่หรือเปล่าคะใช่เขาแบบเสียงเขาแบบเสียงเขาเขินเขินแล้วแบบว่าใช่เขาอย่างเงี้ยอ๋อค่ะปุ๊บวางแค่นั้นแต่กูแบบใจฟูมากกูกรี๊ดใจเต้นแรงอย่างเงี้ย
มึงเอาจริงแม้ไม่แปลกที่เขาจะไปฟ้องครูมึง
ใช่มึงกูน่ากลัวมากหนูขอโทษนะที่หนูทำอะไรน่ากลัวขนาดนั้นคือตอนนั้นเคยทำเหมือนแบบสมุดให้เป็นความในใจแล้วก็มีรูปแปะเขาอะไรอย่างงี้แล้วฝากเพื่อนมาให้เขาแล้วเขาก็ไปให้ครูประจำชั้น
อ่า
บอกว่าเนี่ยเอามาให้อะไรอย่างงี้ครูประจำชั้นก็เลยมาแบบแซวมาถามอะไรอย่างงี้ตอนนั้นนะแค่รู้สึกไม่กล้าที่จะไปเจอหน้าเขาเพราะตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่สวยอ่ะเข้าใจปะ
เออ อ่า อืม
อืม
แล้วก็แบบเขามีแฟนอยู่แล้วยุคนั้นอ่ะกูก็แบบว่าไฮไฟอ่ะมีแต่ก่อนเน็ตอ่ะต้องไปซื้อเน็ตที่เซเว่นอ่ะมันจะเป็นตื
เออนึกออก
ดใช่ไหมมันนานกว่าจะได้แบบหาไฮไฟพี่เขาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออโทรดีกว่าเงี้ยนอกจากโทรอย่างนั้นแล้ว
อืม
เอส เอ็ม เอส
อืม
แล้วมึงกูน่ากลัวมากกู เอส เอ็ม เอส แบบหนูชอบพี่มากค่ะหนูชอบมากๆเลยหนูแอบมองพี่แบบอะไรอย่างเงี้ยมึง
มึง
มึง
มึงน่ากลัว
น่ากลัวมาก
น่ากลัว
ไม่กูแค่พิมพ์แต่กูไม่ได้ส่งคือเหมือนพิมพ์
เออเออเออ
อ๋อ
แล้วก็แบบไม่ส่งดีกว่าเราเก็บเขาไว้ในใจอะไรอย่างงี้สุดท้ายก็ได้บอกพี่เขานะว่าวันท้ายเอา
เออ
อืม
ดอกไม้ไปให้ทุกคนแบบเรื่องนี้คือแบบทุกคนรู้ว่าไอด้าแบบชอบพี่คนนี้มากอะไรอย่างงี้เออพอตอนนั้นอะแบบไม่มั่นใจใช่ป่ะที่แบบว่าตัวเองไม่น่ารักรู้สึกไม่คู่ควรกับเขาด้วยอะไร
เออเออ
อืม
อย่างงี้แต่ว่าหลังจากนั้นพอได้โตขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้แฟนคลับรู้ว่าฉันทำงานกับ vivo จมูกแท่งนี้และหน้านี้ก็คือได้มาจาก
เออ
vivo อ่าก็เลยวันนี้จะมาพูดของ
อ่า
vivo ว าย สามสิบ ห้าจี บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นดีมาก สองพั สามร้อยแปดสิบเก้า บา
เออ
ท และดีไซน์เขาคือแบบสุดเก๋ มีความแบบเออโฮโลแกรมหนึ่ง
เก๋จริง
แล้วยังไงรู้ไหม ผ่อนยาวๆได้อีก ยี่สิบสี่ เดือนจ้า
อ่ะสองปีไปเลย
ราคานี้คือจะต้องซื้อพร้อมแพ็กเกจหรือเปล่า
แพ็กเกจแน่นอนของ เอ ไอ เอ
เออ
ส แรมหกกิกะไบต์แล้วก็ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์จ้า บอกเลยว่า vivo อ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้ว
อ่ะ
อันนี้ก็คือกล้องหน้าหลังชัดเป๊ะสวยเวอร์
อ่ะ
อ่ะ
เป๊ะ
สโลแกนคืออะไร ภาพสวยคมชัดสัมผัสเสียงไฮไฟ vivo
สวยคมชัดสัมผัสเสียงไฮไฟ vivo vivo ของจริง มึงแล้วดูกล้อง
พวกกูเดินโฮปกันมาทางห้างแล้ว
โอ้ยโอ้สวยจริงอ่ะไหนไหนถ่ายซิถ่าย
อ่ะอันนี้
สวยอ่ะ
ซิ
หนึ่งสอง สมัยประถมอย่างที่บอกว่าไม่ชอบยุ่งกับใครแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งมาตามจีบอะไรอย่างงี้แต่มันก็จะมีแบบเพื่อนผู้ชายที่อยากจีบเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะอุ๊ย
เอ อ
สวย
สวยอ่ะ สวย
สวยแล้วสมัยก่อนเราก็จะมีแค่โทรศัพท์บ้านเราก็ไม่อยากให้ใครโทรมาเบอร์บ้านอีกเพราะแบบไม่อยากยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยตรงกลางบ้านอ่ะคุณตาจะมีแบบเหมือนเป็นบอร์ดที่เขียนไว้เบอร์
เบอร์ส่งแก๊สเบอร์หมูกระทะนู่นนี่นั่น
กูจำเบอร์ส่งแก๊สไว้เวลามีคนมาขอเบอร์กูให้เบอร์ส่งแก๊ส
อ๋อ
เอ้
โอ้ย
ยแรงมาก
เพื่อนก็บอกว่าเป็นผู้ชายเธอให้เบอร์เลยมาวันนั้นเราโทรไปเขาบอกว่าเอาแก๊สไหมครับ อ่ะก็คือวันนี้ก็คือเมากันแบบว่าสนุกเวอร์สำหรับจริตจิตผู้อ่าจริตจิตผู้
อ่าในยุคศูนย์ศูนย์ เอส
วันนี้ต้องฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเราคือ เอ เอส ห้า จี ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นสปอนของเราแล้วอยากจะอวยแต่ว่าซื้อโทรศัพท์ในของ เอ เอส อะคือคุ้มจริง
คุ้มจริงใช่
อืม
ลดแรงเวอร์ลดสบาทที่สำคัญคือถ้าสมมติตอนนี้ใครที่ซื้อติดแพ็กเกจนะ สิบสอง เดือนของเขาอะได้กระเป๋าผ้าสุดน่ารักแบบที่คุณไหนเอ
อืม
เขาใช้จริงนะ
อ
ใส่จริงค่ะ
เนี่ย
มีของอยู่จริง
เอ อ
เป็นไลฟ์ของดิสนีย์เนาะแบบเป็นลิขสิทธิ์
น่ารักมากเลยอ่ะ
นอกจากที่เราจะได้กระเป๋าดิสนีย์แบบนี้นะคะ เรายังได้ YouTube Premium ฟรี
ว่า
จริงไหม
สี่เดือน
อันหนึ่งอันนี้ดี อันนี้กูเปิดเบอร์ใหม่เลยได้ปะ
อันนี้มึงต้องซื้อเครื่องค่ะ ซื้อเครื่องพร้อมติดสัญญา สิบสอง เดือน และยังไม่พอ เรายังได้
อ่ะ
เอ เอส Pay Family ฟรี หก เดือน ฉันดูอยู่ตอนนี้คือมีโคนันครบยี่สิบปีอะดูหนังกันยาวๆ
อ่ะ จริงปะนี่
จุกๆ เพลินๆ ไปเลย ใครย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือว่าใครที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนเนี่ย แค่ช่องทาง ไลน์ at เอ เอส Shop นะคะ
อืม
อืม
เราจะได้เซ็นทรัล Voucher ห้าร้อย บาทไปเลย
อ่ะเดี๋ยวขอขยายนิดนึงก็คือเราอะสามารถเอาเครื่องเก่ามาเป็นส่วนลดได้ด้วย
อืม
ถูกแล้วยังลดอีก
เออ
ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ซื้อที่ไหนแน่นอนว่า เอ ไอ เอส Shop และ Televis ทุกสาขานั่นเองนะคะ แล้วก็หรือว่าใครที่ไม่สะดวกไปที่หน้าร้านสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยที่ เอ ไอ เอส Online Store นั่นเอง หรือว่าจะเป็นที่ ไลน์ แอดก็ได้ก็คือ at เอ
อืม
ไอเอส Shop นั่นเองนะคะ
เอ เอส Shop อืม
ส่งฟรีถึงบ้านนะจ๊ะ
บ้า
ส่งฟรีด้วย
อ่ะ
บอ
ว่าไม่ล่ะ
ปังสับยั่วยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เย่
โคตรอันตรายเลยครับจาน
ก็คือถ้าสมมติว่าผู้บริหารใน เอ เอส ดูอยู่นะคะ เราอยากจะอยู่บนบิลบอร์ด
กลับมากลับมาพิมพ์บอร์ดอีกรอบ
บิลบอร์ดเลยเหรอ
บอกแล้วว่าขออยู่เป็นสีหน้าตรงเงื่อนไขเล็กๆก็ได้
อยู่แบบ
ก็ได้
สมมติข้างบนเป็นพรีเซนเตอร์แบบสิบคนเราจะอยู่อย่างนี้